สวัสดีครับ นี่เรามาอยู่กับพันอ้อยสิงคโปร์นะฮะ อันนี้ลูกค้าจากสามพรานนะฮะ ขอนัดรับที่ไร่นะฮะ ข้อตาละหนึ่งบาท ท่อนละสองบาทนะครับ เนี่ยครับ ตากำลังสวยฮะ เนี่ยฮะ สนใจทักมาได้ครับผม เนี่ย เนี่ยดูกระสอบนี้มั้งฮะ มาดูกระสอบนี้มั้งครับ นี่ไฮไลท์ ดูท่อนครับ ดูท่อนครับ อันนี้สี่ข้อตาก็สองบาทนะ เพราะว่าเราไม่ตัดเศษทิ้ง เราให้ลูกค้าเลย อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ สี่ตาก็สองบาทเหมือนกัน เพราะว่าเราเราไม่ตัดเศษทิ้งนะฮะ เราแถมให้ลูกค้าไปเลย อืม สิงคโปร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหมฮะ น้ำเขาจะเยอะฉ่ำเลยเห็นไหมครับ ฉ่ำ นี่ฮะ เปลือกเขาจะบาง นี่ฮะ เนี่ย นี่ฮะ นี่นี่เดี๋ยวดูตาในฮะ ดูตาในนะ ตาในสวยมากครับ เนี่ยครับ ขาวจั๊ว อันนี้อ้อยไม่เกินสี่เดือนนะครับ อ้อยเราไม่เกินสี่เดือน เพราะถ้าอ้อยเกินสี่เดือนเราจะไม่ตัดขายให้ลูกค้านะฮะ ดูท่อนนะ ท่อนใหญ่ฮะ ดูกระตาฮะ นะสิงคโปร์นะ ดูง่ายๆนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหน ไปเจอพันธุ์สิงคโปร์แล้วขอซื้อเขา ลูกค้าสามารถขอดูข้อข้อตาเขาได้ฮะ เห็นไหมฮะ เขาจะมีร่อง มีร่องอย่างนี้ฮะ มีร่องอยู่ตรงกลาง นี่แหละครับ สิงคโปร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีร่องอยู่ตรงกลางนะฮะ ถ้าเกิดเราไปซื้อแล้วไม่ไม่มีร่องตรงกลาง ลูกค้าอย่าไปซื้อนะฮะ แสดงว่าไม่ใช่พันธุ์สิงคโปร์ครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ มีร่องอยู่ตรงกลาง เหนือตาจะมีร่องนะฮะ สวยๆเลยครับ สนใจทักมาได้ครับ นี่นี่มาดูกระสอบนี้ กระสอบนี้ไว้ ตัดหนึ่งข้อตานะฮะ อันนี้ไว้ตัดหนึ่งข้อตาส่งลูกค้าประเทศลาว เนี่ย นะฮะ ดูลำฮะ ดูลำฮะ สวยๆเลยครับ นี้ส่งเวียงจันทน์ครับ ประเทศลาวนะ ดูข้อตานะ สวยๆเลยครับ ข้อตาละหนึ่งบาท นะฮะ ขอบคุณครับ